อืม ใช่ สวัสดีพี่ภาคนะคะ สวัสดี เราต้องแยกกันทำมาหากินสิ บ้านพี่แมวแกไม่ได้ สร้างรายได้แกเก็บชั่วโมง แต่บ้านพี่ต้องสร้างรายได้ไง เราก็ต้อง ไปไล่บ้านเราหารายได้ไง สวัสดีจ้าไก่น้อย สวัสดีครับพ่อตา อะไร พ่อตาอะไรไก่น้อย เอ้ยไม่ใช่ พี่ภาคอะไร พ่อตา เห็นเขามีลูกสาวแล้วสิ ขอบคุณสองเลิฟนะจ๊ะ วันนี้รู้สึกปวดหัว กินยาตั้งแต่เช้าแล้วตื่นขึ้นมาก็กินยาเลยอะปวด ตอนนี้ก็ยังปวดปวดหัวอยู่ จะรอดไหมเนี่ย พี่แตนพ่อตาผมลอยน้ำอยู่เห็นเปล่า อะไรไม่ไม่เป็นนะเนี่ยเหรอ หมอปลานี่เหรอ ปลาหมอนี่เหรอไม่ใช่หมอปลา ปลาหมอนี่เหรอพ่อตา พี่กินยาแล้ว ก่อนที่จะลงมาพี่ก็กินยาไปเม็ดหนึ่งอะ ยาอะไรนะซองสีขาวอะ จำจำยี่ห้อไม่ได้ละ กินไปแล้วหนึ่งเม็ด แผงแผงสีขาวแถบสีส้ม ยาอะไร สวัสดีจ้าเอ <laughs> สวัสดีเอเอ เมื่อวานนี้เจ้าบ้านหายไปไหนไม่รู้เมื่อวานเนี้ย ไม่เห็นเลย ว่าทำโอใช่ไหม หลายคัก หลายๆเนาะ เอาไงดีเนี่ยแหละ ที่ส่งที่ทำหัวข้ออะไรเอาไงดีเนี่ย จะเอาไงดีเนี่ยทำไมมันเยอะอย่างนี้ สวัสดีครับคุณนายแตนคุณนายแมวโพงคุณตัวเล็กอ่ะยังไม่มาทั้งสองคนเลยพี่ สวัสดีนะคะพี่นพ พี่ตัวเล็กกับพี่แมวยังไม่มาเลย เมื่อวานพี่ตัวเล็กก็ไม่ได้ไลฟ์ เอาเหรอไม่สบาย เป็นอะไรอะไข้หวัดเหรอ ทำโอด้วยโอ้ หายไวๆเด้อ โอ้ยนานทีปีหนเธอจะไข้ เป็นไข้ยังทำโอ ไม่ทำก็ไม่ได้เนาะไม่ต้อง รับผิดชอบงานอ่ะ ทำไมปลามันเยอะอย่างเงี้ย อ๋ออยู่ไกลไม่มีมีแต่อยู่ใกล้ๆเนี่ย ป่าคอนป่าคอน อยู่ไกลไม่มี โอ้ยเป็นน้ำเน็ตพี่พี่นพ เน็ตไม่ดีอ่ะ เน็ตไม่ดีใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งๆก่อนนะ สวัสดีค่ะยายกุ้ง เน็ตไม่ดีแล้วพี่นพ คนก็ปวดหัวเน็ตก็ไม่ดีตายแล้ว มึนๆหัวกำลัง สวงอ๋อโอเคโอเค เบอร์แห้งบ่ เบอร์แห้งบ่คลิป เอ้ยไรอะเบลอมากไหมพี่นพ เน็ตไม่ค่อยดีอ่ะ แต่ที่เราถ่ายนี่ชัดแจ๋วเลยนะ แต่ว่าการถ่ายทอดสดออกไปมันอาจจะมีเบลอไม่ชัดเนาะ ถ้าถ่ายเป็นคลิปนี่โอเคชัดเลยอะ กำมึนหัวกำลังสวง สวัสดีนะคะ พี่ใยกุ้ง อู้อู้ได้ไหมได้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  มุดมุดไปแล้วได้ปลามาตัวหนึ่ง เก่งว่ะ นกกระยางขาวคอยาว เมื่อกี้เขาจับปลาได้ไปตัวหนึ่ง โอ้เก่ง ขอบคุณนะคะ เอดีจ้าจากพี่ยายกุ้ง เราขยับ เราขยับบ่อยหรือเปล่ามันก็เลยเบลอ เน็ตมันไม่ เน็ตมันไปไม่ทัน ดีขึ้นใช่ไหม วันจันทร์ก็จะได้กลับบ้านแล้ว งานจะเสร็จแล้ว โห คิดถึงสองแสบแล้วสิ ห่าง ห่างสองแสบตั้งนานเนาะ เป็นอาทิตย์เลยเนาะพี่ พี่ภาค วันนี้ วันนี้วันศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์ โอ้ อีกหลายวันอยู่ สวัสดีค่ะ พี่พงศธร เลิฟซี ขอบคุณค่ะ ปลาทั้งนั้นเลย รีดผ้า รีดผ้า โอเค ป่วยกับบ่ได้หยุดเนาะ <coughs> เมื่อวานปักเสาร้อยต้น ปักเสร็จแล้ว เดี๋ยวตอนนี้รอออเดอร์สายไฟเข้ามาแล้วก็หม้อแปลง อ๋อ สวัสดีทุกบ้านครับนะจากพี่พงศธรนะคะ ปวดหัวกันตอนนี้พี่ก็ปวดหัวนะเอตื่นแต่เช้ามาพี่ก็ปวดหัวแม่เมื่อเช้าเนี่ย กินยาแล้วแต่ว่ายังหนักหนักหัวอยู่เนี่ย มึนตึบๆอยู่ มาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเอ้ยไม่ใช่ มาทำงานอยู่ที่โรงงานมาม่าจะกิน เป็นน่าจะเป็นมาม่า อยู่ เป็นอ่อนซ่อนเนาะปลา แมนหลายแห้ง เยอะมาก วันนี้ก็จะไลฟ์ครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมนะคะทุกคน เมื่อวานเจ้าเสือโดดน้ำเล่นพี่ภาคเจ้าเสือนะ ใครปักเสาลอยต้นพี่ภาคแกไปเดินเสาไฟ ไปเดินเสาไฟ โอ้ my god ติดตามครับยายกุ้งนะคะ จากพี่พงศธรนะคะ <coughs> พี่แมวตื่นยังไม่รู้เลย พี่ยังไม่รู้เลยว่าแกตื่นยัง แต่ตอนพี่ลงมาน่ะ ห้องแกยังเงียบๆอยู่นะ ไม่มีเสียงอะไร เงียบ <coughs> ตอนนั้นที่แต่แกติดซีรีส์แรกๆน่ะ พี่เดินผ่านยังได้ยินเสียงแกเปิดหนังอยู่เลยอ่ะ โอ้ยเนาะป่า ผมใช้รถไปขูดครับ บางคันก็ใช้หนึ่ง ต้น บางต้นก็ใช้สอง ต้นต่อ <coughs> ปลาหมอคางดำค่ะ คุณเอ็มเอ็ม <coughs> ปลาหมอคางดำค่ะ เสียงแหบ <coughs> ภาพมันก็ อืมเนาะ ดูมันสั่นๆจริงแหละตอนนี้ก็สั่นเนี่ย ผมที่ทำงานที่สถานีไฟฟ้านครหลวง เป็นมนุษย์ไฟฟ้านะพี่นพ พี่ภาแกเป็นมนุษย์ไฟฟ้า มนุษย์ไฟฟ้า อีกสิบสี่นาทีนะคะทุกคน พ่อตาผมมายังที่ลอยน้ำน่ะ ไปแล้ว มาไม่รู้กี่รอบแล้ว มาเปิดไลฟ์ให้พี่ด้วยนะ สองวันละ เมื่อวานก็มาเปิดไลฟ์ให้พี่ วันนี้ก็มาเปิดไลฟ์ ต้นไลฟ์นั่นแหละจะเห็น เขาว่ายน้ำมาพอดีเลย แต่ช่วงนี้เป็นของงานแมนพาวเวอร์ ให้ผู้รับเหมาทำ ขอตัวนะครับ จ้าพี่พงศธร ขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ปวดหัว ลงไลฟ์ไหมเนี่ย ไม่ไหว จะเอาให้ครบหรือเปล่า พาราเอาไม่อยู่ต้องไปกินยาความดัน พี่แมวอยู่ไหมพี่แมว ยาอยู่บนห้อง แกคงไม่นั่นหรอก อะไรสั่นพี่ เอเนี่ย กล้องพี่อะ เวลาพี่ถ่ายไปรู้สึกว่ามันจะแบบ มันไม่โอเคอะ <clears throat> เหมือนมันจะเป็นสั่นๆ หรือว่ามือพี่สั่นเหรอ ใช่ไหม หรือว่ามือพี่สั่น <clears throat> ไปทำงานแล้วนะครับคุณนาย ขอบคุณค่ะพี่นพ ขอบคุณมากๆ กินกาแฟอิ่มแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ ขอบคุณนะคะ นกมันก็บินไปบินมาหาปลา หาอะไรยากเนอะปลาเต็มคลองอยู่ โอ้ย <laughs> ขอบคุณนะพี่นพ โอ้ย <laughs> ดูดูนกเขาแบบสนุกมากเลยอ่ะ เขาบินเขาบินโฉบนะปลานี่ก็หลบ โอ้ย ดูสนุกสนานมากเลยนะ คุณนะ เฮ้ยคัก ม้วนคุบ อีกสิบนาทีนะคะ อืม มวนแห้ง ปลาเยอะเยอะ ไม่รู้จะถ่ายยังไง ไม่รู้จะถ่ายอะไร ปลาเยอะมาก ปลาเยอะก็เลยไม่ถ่ายปลา คิดดู ปลาเยอะจนไม่ถ่ายปลานะ โอ้ไม่ไหวปวดหัวเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะทุกคน ขอบคุณพี่นพพี่ภาคทุกคนปวดหัวมากตอนนี้ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ